ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยดื่มน้ำนี้สิหมิงเยี่ยนั่งถัดจากชิงสุยและส่งน้ำที่อยู่ในถ้วยให้เขาเขาไม่ได้เอื้อมไปรับมันในทันทีตอนนี้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในตอนนั้นจากนั้นเขาค่อยๆใช้มือทั้งสองรับถ้วยอย่างช้าๆข้าอยากรู้ว่าผู้หญิงที่มาก่อนหน้านี้เป็นใครหมิงยี่ยถามออกมาเออใช่ข้าก็อยากรู้เร็วพูดออกมาเร็วๆเจ้าคิดว่าเจ้าคงจะไม่เป็นโกหกนะลิ่วลี่ดูเหมือนจะสนใจจริงๆชิงสุยเห็นว่าหมิงเยียบยักหน้าเพียงเล็กน้อยให้กับลิ่วลี่อย่างเห็นด้วยนางชื่อเยียนหลิงเกอร์และเธอมาจากตระกูลเยียนในเมืองเยียนของอาณาจักรเหยียนเจี้ยงเมื่อได้ยินคำพูดของชิงสุย ผู้หญิงสองคนก็เงียบลงโดยเฉพาะหมิงเยี่ยผู้ซึ่งได้ห้ามชิงสุยไว้ก่อนหน้าเพราะเธอรู้ถึงปัญหาของชิงสุยดีเขานั้นก็เคยเล่าถึงปัญหาครอบครัวของเขาไว้บ้างแล้วในอดีตและผู้หญิงที่พวกเขาเห็นใน เมืองเยียนนั้นก็คือพี่สาวของชิงสุยซึ่งเป็นพี่น้องที่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดของเขาชิงสุยทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นหมิงเยี่ยเอื้อมมือออกไปปลอบชิงสุย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพยายามจะรั้งชิงสุยไว้ในวังเทวโลกเป็นเวลาสามปีชิงสุยมองไปที่ช่างหายหมิงเยี่ยเขายิ้มและพยักหน้าให้เธอเธอนั้นก้าวผ่านความเจ็บปวดของเธอมาได้แล้ว ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถก้าวผ่านความเศร้าโศกของเธอมาได้แต่ตอนนี้เธอกำลังทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับการฝึกของเธอเพื่อที่เธอจะสามารถกวาดล้างหอคอยแห่งหนึ่งของหอคอยกระบี่ให้ได้ ทำให้ชิงสุยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความสามารถในการควบคุมความรู้สึกที่ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็ไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึงเรื่องในอดีตในตอนนี้ชิงสุยเจ้าสัญญากับข้าสิ ว่าเจ้าจะปฏิบัติต่อตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าข้านั้นก็ไม่รู้เลยว่าข้าจะอยู่ต่อไปได้ยังไงหมิงเยี่ยกล่าวขณะที่เธอมองไปที่ชิงสุยอย่างนุ่มนวล ในขณะนั้นดวงตาของชิงสุยเปิดกว้างขึ้นเขาได้ขยับไปข้างหน้ามาเพื่อที่โอบกอดเธอไว้เขารู้ดีถึงความหมายที่หญิงสาวที่มีความงามขนาดทำให้เมืองต้องล่มสลายนั้นกล่าวถ้าเขานั้นโดนทำร้ายหรือเป็นอะไรไป เธอจะใช้ความสามารถทั้งหมดกำจัดอีกฝ่ายหรือแม้กระทั่งยอมแลกชีวิตก็ตาม ชิงสุยไม่เคยรู้สึกว่ารู้สึกแย่แบบนี้มาก่อน การพูดเรื่องนี้ต้องใช้ความกล้าและความมุ่งมั่นมากอย่างมาก และไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนสามารถพูดได้ มันไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วไปจะสามารถพูดได้แม้ว่าบุคคลนั้นจะไม่กลัวความตายก็ตาม ชิงสุยไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับความสามารถและความอดทนของเธอ ถ้าเธอนั้นมีปัจจัยกระตุ้น มันจะทำให้ความคืบหน้าของเธอในการบ่มเพาะของเธอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ชิงสุยไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นปัจจัยกระตุ้นของเธอในตอนนี้ เยี่ยเยี่ยข้าสบายดีข้ายังต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้า ชิงสุยกล่าวอย่างจริงจังและความจริงใจในสายตาของเขาได้ถูกส่งส่งไปยังหมิงเยี่ย ความจริงใจคือทัศนคติและไม่ใช่คำพูดที่สื่อออกไป แน่นอน เจ้าก็ด้วยเช่นกัน ช่างหายหมิงเยี่ยค่อยๆผลักชิงสุยออกไปแล้วมองดูเขาที่ค่อยๆขยับตัวกลับไป ชิงสุยได้หยิกที่จมูกลิ่วลี่อย่างเบาๆและอ่อนโยนเขาดึงกอดเธอไว้ในอ้อมกอดของเขา ชิงสุย รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงสองคนนั้นค่อนข้างสับสน ในขณะนี้หมิงเยี่ยไม่เคยบอกว่าเธอชอบเขามาก่อนและชิงสุยก็รู้สึกว่าลิ่วลี่นั้นชอบเขาอย่างมาก แต่วันนี้จากคำพูดของหมิงเยี่ย ชิงสุยก็มั่นใจว่าเธอนั้นชอบเขาหรือแม้แต่รักเขา อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้สึกทึ่งและประหลาดใจเล็กน้อย ความคิดที่ว่าตัวเขานั้นด้อยกว่าในชีวิตก่อนหน้านี้ ทำให้เขารู้สึกเขินอาย และก็ความภาคภูมิใจในความแข็งแกร่งของเขาที่สามารถผ่านพ้นมันมาได้ ผู้หญิงสองจากไปหลังรับประทานอาหารเที่ยง ตอนนี้มันก็เป็นช่วงบ่ายแล้วชิงสุยไม่ต้องการเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะในตอนนี้ และเขาก็ไม่มีเวลามากพอที่เขาจะมุ่งหน้าไปยังบริเวณอนุสรณ์สถานศิลาหินที่ด้านหลังของภูเขา ในตอนบ่ายชิงสุยได้นำตำราสองสามเล่มออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ รวมถึงทักษะน้อยกว่าน้อยกว่าเพลงกระบี่พื้นฐานมากกว่ามากกว่า ตำราทักษะทวีบ่มเพาะและรวมไปถึงจิตรกรรมราชวังใบไม้ผลิอีกด้วยเขาได้อ่านตำราเหล่านั้นเพื่อที่ให้จะทำความเข้าใจในส่วนที่เขานั้นไม่เข้าใจให้สมบูรณ์ ในตอนนี้มันนั้นทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจเพิ่มขึ้นมาบางส่วน ช่วงเวลาที่เหลือในตอนบ่ายก็ผ่านไปอย่างช้าๆ แต่เขานั้นก็ยังทำการอ่านตำราเหล่านั้นอยู่ ชิงสุยได้จ้องมองไปภาพโฉมงาม ที่ปรากฏอยู่ในจิตรกรรมราชวังใบไม้ผลิอีกครั้งซึ่งทำให้เพื่อนชายที่อยู่ครึ่งร่างของเขายืนขึ้นเป็นเวลากว่าหกชั่วยามเมื่อถึงเวลาเข้าได้เข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะครั้งนี้เขาได้ตัดสินใจ เรียกวิหกเพลิงของเขามันได้บินลงมาจากต้นอู้ธงขนาดมหึมาข้างๆเขามันได้ร้องออกมาอย่างมีความสุขชิงสุยสังเกตเห็นว่ามงกุฎฟีนิกซ์บนหัววิหกเพลิงใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ว่ามันนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นชิงสุยคาดว่าอาจเป็นเพราะผลของยาที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายของมันได้ถูกมันดูดซึมไปจนหมดอาการบาดเจ็บของชิงสุยค่อยได้รับการเยียวยาจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล และขณะนั้นเข้าได้ใช้เข็มทองปักลงไปที่หน้าอกของเขาเป็นรูปดาวจระเข้ขนาดใหญ่เพื่อเสริมสร้างรากฐานและหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเขาเพื่อช่วยเร่งการฟื้นฟูร่างกายของเขา ภายใต้ผลที่อัศจรรย์ของการฝังเข็มที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ความสามารถในฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเขาได้รับการรักษาอย่างไม่น่าเชื่อภายในสามวันเขาเกือบจะฟื้นตัวเต็มที่และแม้แต่พลังวิญญาณของเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว นี่เป็นข้อดีที่สุดในการใช้เข็มทองในการรักษา ยิ่งไปกว่านั้นเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าสู่ระดับที่สูงขึ้นกว่าก่อนมาก นึกกลับไปที่การต่อสู้ในวันนั้น ชิงสุยไม่สามารถหุบยิ้มได้ ร่างกายอันน่าหวาดกลัวควบคู่กับการโจมตีที่ชั่วร้ายของเขาได้ฝังอยู่ในจิตใจของผู้คนในวังเทวโลกมันนั้นสามารถกำลาบคนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในที่นี้ไว้ได้ไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาได้เสร็จสิ้นการปรุงยาที่เฟย อู่จี้นั้นจัดหาให้เขายาเม็ดส่งเสริมจิตวิญญาณก่อนที่เขาจะถามก่อนที่เขาจะถามถึงยาอีกครั้งชิงสุยได้แสดงยาเม็ดส่งเสริมจิตวิญญาณออกมามันให้ชางหูหน้าและเฟย อู่จี้นั้นตกตะลึงจากขากรรไกรแทบจะหลุดออกมาในท้ายที่สุดชางหวูย่าก็ได้มอบแผ่นป้ายบางอย่างให้ชิงสุยซึ่งมันมีคำว่าอาวุโสและแพทย์มันนั้นคล้ายกับป้ายที่ของหอตำราเทวโลกที่เขาได้รับมา เมื่อคิดถึงมันชิงสุยจำได้ว่าเขายังไม่เคยไปหอตำรามาก่อนชางหวูย่าบอกกับเขาว่าแผ่นป้ายนั้นสามารถนำมาใช้ในการเบิกสมุนไพรที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้ได้ไม่เกินห้าครั้งในแต่ละเดือน ชิงสุยแสดงออกถึงความปิติออกมาอย่างไม่ปิดบัง เขานั้นต้องการพวกมันบางส่วนเท่านั้น มันเป็นเพราะเขานั้นไม่ต้องการพวกมันจำนวนมาก ต่างจากคนอื่นๆที่ไม่ดินแดนหยกยุพราชอมตะ พอแล้ว ชิงสุยมีความสุขมาก ในความเป็นจริงแล้วเขามีสวนสมุนไพรขนาดใหญ่อยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ การปรับแต่งเม็ดยาส่งเสริมจิตวิญญาณ ทำให้ประสบการณ์การในด้านการปรุงยาของชิงสุยเพิ่มถึงขึ้นสามเท่าจากเดิม ทำให้เขานั้นพึงพอใจและมีความสุขอย่างมาก ความสำเร็จที่เขาได้รับจากการปรุงยาเม็ดห้ามังกรและยาเม็ดวิสิตโฉมทำให้เขานั้นคาดหวังเกี่ยวกับยาที่สูงว่านั้น ชิงสุยที่เพิ่งฟื้นตัว ยังคงฝึกฝนไทเก๊กของเขาซึ่งมันเป็นเพลงหมัดที่ใกล้เคียงระดับพระเจ้าที่สุดในบรรดาทักษะเพลงหมัดที่สามของเขาในชีวิตก่อนหน้า เขาใช้เวลาเกือบทั้งคืนในดินแดนหยกยุพราชอมตะซึ่งเทียบได้กับเวลาหนึ่ง เดือนในดินแดนห้วงมิติแห่งนี้มันทำให้ร่างกายของเขาได้รับการฟื้นฟูจนเกือบสมบูรณ์ และเมื่อชิงสุยปรากฏตัวขึ้นที่ลานประลองกลางในวันรุ่งขึ้น และค่อยๆแสดงท่าทางเพลงหมัดอย่างช้าๆตามปกติหลายๆ คนประหลาดใจกับเรื่องนี้อย่างมาก หลังจากที่ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อวันก่อนเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างและหลายๆคนก็อยู่ในเหตุการณ์ดังกว่า เขาต้องมียาศักดิ์สิทธิ์บางอย่างอยู่เป็นแน่ หลายคนพากันคาดเดาได้ชิงสุยรู้ว่ายาศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขากล่าวถึงไม่ใช่ยาเม็ดระดับตำนานแต่อย่างใด เนื่องจากยาเหล่านี้หายากเกินไป เขายังไม่เคยได้ยินว่ามีใครก็ตามที่สามารถประดิษฐ์ยาเม็ดระดับตำนานได้ในโลกนี้ ชิงสุยยังคงฝึกกระบวนท่าไทเก๊กของเขา ขณะที่เขาหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน และเขาก็สัมผัสว่ามีปราณศักดิ์สิทธิ์ อยู่ระหว่างหน้าอกและท้องของเขา ในตอนนี้เขานั้นรู้สึกเหมือนกับกำลังมองไปที่ทิวทัศน์ที่สวยงามหรือกำลังมองไปที่แม่น้ำและภูเขานับหมื่นนับพัน อย่างไรก็ตามมันยังเป็นเหมือนพลังงานธรรมชาติ ซึ่งเป็นพลังงานที่ซึมซับบรรยากาศของโลกนี้เอาไว้ มันนั้นคล้ายกับพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ในขณะนี้มันมันยังคงเบาบางอยู่แต่ก็ได้ส่งผลที่น่าอัศจรรย์ออกมา ชิงสุยรู้สึกว่าในอนาคตมันจะเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ยอดเยี่ยม ในตอนแรกชิงสุยนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเกี่ยวกับมัน แต่ต่อมาเขาได้ค้นพบว่ามันนั้นน่าอัศจรรย์มาก มันสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเขาได้ มันนั้นทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากย้อนกลับไปชิงสุยรู้สึกว่ามันคล้ายกับพลังธรรมชาติแต่เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับมันเท่าไหร่เมื่อความรู้สึกนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากในตอนนี้ชิงสุยนั้นตื่นเต้นอย่างมาก ในตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่ามันคือพลังงานธรรมชาติ ด้วยทักษะธรรมชาตินี้ชิงสุยเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าแรกเริ่มได้รับการพัฒนาอย่างการก้าวกระโดดไปยังขอบเขตใหม่แม้กระทั่งมือฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็พัฒนาขึ้นมากเช่นกันเมื่อรวมทั้งหมดเขาด้วยกัน พลังธรรมชาติฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์และเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าแรกเริ่มทำให้เขาสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วในตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จในปราณศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้ผ่านการฝึกฝนไทชิประจำวันของเขาในการซึมซับพลังธรรมชาติพลังธรรมชาติ ตอนนี้ชิงสุยต้องการเน้นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพลังธรรมนี้และเขาก็ปรารถนาที่จะให้เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลที่อยู่ระดับขั้นสวรรค์สี่ข้ามผ่านไปยังระดับสวรรค์ห้า เขาหวังว่าพลังที่ยิ่งใหญ่นี้จะส่งผลต่อมันอย่างมากมาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ